สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพา เพื่อนๆมาทำ ไส้แบบ สองไส้นะคะ ก็นี่ค่ะ ทำประมาณนี้นะคะ ดอกก็จะได้ประมาณนี้ทำเป็น กลีบอัดสองแผ่นนะคะนี่กลีบอัดสองแผ่น ก็จะเหมือน ไส้กุหลาบแบบนี้นะคะ แต่ก็ อันนี้ใช้สองแผ่นก็จะซอฟลงมา ดอกเล็กกว่า นิดหน่อยนะคะ คือถ้างานเร่งด่วน แล้วก็เราอยากประหยัด กลีบอัดนี่ค่ะ ดอกแบบนี้เราจะใช้ ทั้งหมด รวมทั้งกลวยสี่กลีบด้วยก็จะ6กลีบนะคะ6กลีบ ไส้2กลีบ แล้วก็ กลวย4กลีบนะคะ รวมกันเป็น6กลีบก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ดอกก็ไม่เล็กนะคะนี่เขาก็จะ แต่อันนี้เราจะใช้เป็น7กลีบนะคะ ทั้งหมด ดอกหนึ่ง7กลีบ ไส้เราจะใช้แบบเป็น3กลีบนะคะ ก็นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะ อันนี้ก็จะพุ่ง ใหญ่กว่านิดนึง เพราะว่าเรา ไส้เป็น3กลีบ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ2กลีบ ก็เราก็ประหยัดกลีบอัดได้ แล้วก็ประหยัดเวลาถ้าเร่งด่วนนะคะ หรือว่าเราจะปักสลับกันก็ได้นะคะ สลับแถวกันนะคะว่าอันนี้แถว2กลีบ อันนี้แถว3กลีบนะคะ นี่ค่ะ ทำหลายๆแบบหลายๆอย่างนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ที่หน่อยทำไว้แล้วนะคะ ทำไว้แล้วหน่อยก็จะเอามาใส่กับกลวยสี่กลีบที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่กับกลวยสี่กลีบ แบบนี้ มองเห็นไหมคะมองเห็นไหมมองเห็นนี่มองเห็นไหมนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกลีบอัด แบบนี้ ใครจะใช้เป็นสีก็ได้นะคะ แต่วันนี้หน่อยจะใช้เป็นสีอ่อนนะคะ สีครีม สีอ่อน แล้วก็จะ ดึงออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องพับต้องอะไรนะคะไม่ต้องพับนี่ค่ะ แล้วก็จับมาหนึ่งกลีบเราใช้สองกลีบนะคะกลีบแรก ทากาวเลยนะคะ ทากาวด้านล่างมองเห็นไหมคะ ทาประมาณนี้ก็พอนะคะแล้วก็ไม้วาง มองเห็นไหมไม้วาง เฉียงประมาณนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ผ่านใช้นิ้วชี้ สอดเข้าไปตรงกลางแล้วก็นิ้วโป้งดันพันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จับแต่งเขา ได้เป็นแบบนี้นะคะก็กลีบที่สอง กลีบที่สองก็มาทากาว ทาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วางลงไปเลยนะคะวาง กลีบแรกเห็นไหมคะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะวางระหว่างกลางเลยเอานิ้วชี้ดันลงมาดัน นี่ ฝั่งนี้ก็ดันทับกันไปเลยแล้วก็ หมุนนะคะหมุน หมุน ให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ นี่ จะได้แบบนี้นะคะใส่แบบสองกลีบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คืองาน รีบงานเร่งแล้วก็ทำไส้แบบนี้ เราก็จะได้ไวนะคะแล้วก็ประหยัดกลีบอัด ของเรานะคะ ประหยัดได้หนึ่งกลีบ แต่ก็จะได้เป็นดอกกุหลาบเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็นดอกแบบนี้ ลอง นะคะ ทา วางไม้พับลงนิ้วชี้ ดัน หมุน จุดที่สองทา นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะเราก็คิดหา เปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆ หรือว่าในพวงหนึ่งเราก็จะสลับกัน นะคะ ทำได้หลายไส้ ตกแต่ง เพื่อนๆมีไอเดียอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะคะ ใครมีไส้แบบไหนมาแลกเปลี่ยนกันทำนะคะ อาชีพเดียวกัน ก็ พยายามปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนแบบ ไหนเรามีเวลามากเราก็ใช้แบบที่ ยากหน่อยก็มีเวลาก็ทำหลายๆแบบนะคะทำไปเลย พวงหรีดเราได้ขายแน่นอนนะคะ ทำไว้เยอะๆ บางวันของหน่อยก็จะเหลือเต็ม เยอะทำไว้เยอะ มันก็จะหมดเกลี้ยงนะคะเพราะว่าหน่อยทำคนเดียว ทำเองขายเองค่ะ ไม่ได้ซื้อเป็น ไม่ได้ซื้อมานะคะไม่ได้ซื้อมาปักนะคะ หน่อยจะทำแล้วก็ปักไว้เรื่อยๆ อยาก ดูแบบไหนก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยได้นะคะ จะได้มีกำลังใจ หาแบบวิธีไหนมา ช่วย ลงคลิปทำคลิปให้ดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้หน่อยก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ง่ายๆค่ะทำง่ายๆไม่ต้องมี สัดส่วนอะไรไป นะคะวางแล้วก็หมุน ง่ายๆค่ะทำง่ายๆค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ